นะครับ PENN นะครับเบอร์ 5500 SS นะครับประมาณ BG 20นะ PENN รุ่นนี้ประมาณ BG 20นะครับตัว body เป็น body กราไฟต์นะครับ spool โลหะนะครับนะถือว่าสภาพยังสวยนะยังสวยอยู่ นะครับนะ PENN นะครับ นะครับ นี่นะครับสภาพตัวรอกนะครับนะค่อยๆชมกัน นะครับ ผลิต USA นะครับตัวนี้นะ USA ปั๊มขา US นะครับ นะครับ USA นะครับ ขาต่างๆนะครับ แขนนะครับแขนสามารถสับซ้ายขวาได้นะเป็นแขนเกลียว นะครับ แขนโลหะนะครับ แขนเกลียวนะครับ ตูดต่างๆนะครับ knob จะเป็นทรงแบบ knob นี้นะครับเป็น knob แบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น knob กลมนะครับเป็น knob กลมนะครับ <coughs> นะครับก็สับซ้ายขวาเปิดฝานะครับเปิดฝาสกรูนะครับเป็นแขนเกลียวนะครับ ถอยหลังนะครับ หย่อนแขนก็คลายออกนะครับเดินหน้าล็อกนะครับ <coughs> ส่วนชุดโรเตอร์เขานะครับนี่ นะครับสภาพยังสวยนะชุดโรเตอร์พวกแผ่นเพจต่างๆนะครับ ลูก spool สวยนะครับลูก spool นะครับ เบอร์ 5500 SS นะครับ สกรีนต่างๆนะครับยังสวยงามอยู่ นะครับไม่มีเอ็นปิดนะครับเปิดโชว์หมด นะครับ ลูก spool ยังสวยนะครับยังสวยๆอยู่นะครับ นี่นะครับ สวยงาม นะคลิกเสียงดังดี นะครับฝานะครับ ตัวกดเป็นแบบโลหะทองเหลืองนะครับแผ่นกดนะครับ แกน นะครับเป็นแกนใหญ่นะครับเป็นแกนใหญ่นะครับพวกนี้นะครับลูก spool นะครับ ดังดีนะครับ น้ำหนักนะน้ำหนักกดเบรกนะครับค่อนข้างหนักนะครับพวกนี้ นะครับ โบเบรกใช้งานปกตินะครับเล่นเสร็จก็คลายเบรกออกหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับ การใช้งานนะครับหมุนใช้งานได้ปกตินะครับหมุนเลื่อนปกตินะครับ ล็อกหลังนะครับหน้ารอกนะครับเดินหน้านะครับเตะกลับนะครับไม่ขัดไม่ค้าง นะครับแขนสับซ้ายขวาได้นะครับคลิกเสียงปลดคลิกเสียงดังดีนะครับล็อกหลังท้ายตรงนี้ นะครับ ถอยหลังได้ปกตินะครับนะก็ถอยหลังปกตินะครับเดินหน้านะครับ โอเคนะครับประมาณ BG 20นะตัวนี้นะเพน นะครับเบอร์ 5500 SS นะครับนะเพน 5500 SS นะ ใครชอบนะก็จัดได้นะครับก็ตาม นะครับก็เปิดตามสภาพนะตามสภาพแล้วก็ต้นทุนนะครับนะครับก็ นะครับกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับพยายามหามาให้นะพยายามหามาให้ ดูให้ชมให้เลือกชมเลือกซื้อกันนะครับประมาณนี้นะครับนะ ครับ